อยู่ร้านชานะเธอ เดี๋ยวนี้อยู่เมืองจีนอ่ะ เราสามารถใช้ True Money จ่ายได้เยอะมาก ง่ายมาก นี่เถ้าแก่ค่ะ อันนี้เพื่อนร่วมทริปค่ะ อันนี้ไกด์ค่ะไกด์
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะจ่ายให้ดูนะ นี่ต้องเป็นร้านที่มี Alipay ร้านนี้มีเห็นปะ Alipay นี่
到了
ถ้าเขามีบาร์โค้ดแบบนี้นะ แล้วเราใช้ True Money แอป True Money นะจ๊ะ
720了，刚刚你都
กดที่จ่าย
这些算给他吧，
ยิงบาร์โค้ดไปเลย
可以吧？
แล้วก็ใส่ไปว่า
啊，
จำนวนกี่หยวน
刚刚还以为是这个
ปุ๊บ
我还
กด
บอกว่าให้ 720เลย
Pay แต่ว่าแอป True Money ต้องเชื่อมกับ Alipay ก่อนใช้ครั้งแรกเนี่ยมันจะถามหาให้เราเชื่อมกับ Alipay เขาก็จะแจ้งมาว่ายอดเงิน 280 หยวนเนี่ยเป็นเงินไทยกี่บาท แล้วค่าเงินที่เขาคิดเท่าไหร่ อันนี้คือ 4.79 ถ้าเทียบแล้วกับค่าเงินที่แลกมาจาก Super Rich ต่างกันประมาณ 10 ตังค์ถึง 15 ตังค์แค่นั้นเองนะ โอเค เพราะแลก Super Rich มา 4.68 นี่จ้ะ จบกด แค่นั้นเรียบร้อยแล้ว เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมว่ามันง่ายมากชีวิตสมัยนี้ ครั้งนี้เจเจก็เลยจะได้ชาจีนไปฝากป๊าป๊านะจ๊ะ
下次还会再来的，你再给优惠。